สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดโลกยสุธาครับ เป็นวัดพระนอน ขนาดใหญ่ ในอยุธยาครับ วัดโลกยะ ประวัติของวัด ผมก็ อ่านจากที่นี่ครับ สร้างในอยุธยาตอนต้นไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างที่แน่นอน แต่เป็นเส้นทาง ของวัด ดูดูการสร้างวัดนะครับ เหมือนเหมือนวัดวัดหนึ่งซึ่งซึ่งอยู่ที่กรุงสุโขทัย คล้ายๆคล้ายๆแบบเดียวกัน วัดนี้นักท่องเที่ยวก็ลงเยอะเหมือนกันครับ พระสงฆ์องค์นี้เมื่อตอนผมไปวัดธรรมิการามก็เห็นนะอันนี้มานั่งอยู่นี่แหละ เป็นพระนอนองค์ใหญ่อะ นักท่องเที่ยวก็ลงเยอะอยู่ครับ
เจ้าเจ้าไหว้พระปูปูต้นเป็นต้นศาสนาที่สองลงมาพระโคนาคมปกตปะ
มีพระ มาจากไหนไม่รู้ตอนผมไปเที่ยววัด
เจ้าเตียงตามหรุปสมณะโคดมเป็นสีเวทนาเวทนาพันจากนาไปนานกูพระไมตรี
ธรรมิกายารามก็เห็นเดินเข้าไปครับ
นั้นจะตรัสเสด็จลงมาเป็นพระพุทธชินสีในกาบการมีตัวนาพระองค์ข้าพเจ้าก็สุบรรณบรรจงทุกทุกพระองค์ลงมาในประการข้าพเจ้าจะไหว้พระพุทธมนัสสั่งสอนผู้คนในพ้นจากสารข้าพเจ้าจะไหว้พระสงฆ์สาวกของพระองค์ทรงสีขาของสิงห์อุดมองค์พากาซาสีเดวทาลงมาประการข้าพเจ้าจะไหว้พระเนรทุกที่ได้บรรจุเป็นที่ในทางข้าพศาสนาข้าพเจ้าจะขอเคารพนบนิ้ววันทารวมจิตเจตนาไหว้พระเจดีย์ข้าพเจ้าขอบูชาองค์พระจุฬามณีดูชันโกสีประสาปุจุปแก้วแก้วพระศาสดาสำหรับเทวาลงมานาการข้าพเจ้าจะไหว้พระศรีมหาโพธิ์โชชุชิจวานยามจิงยามการยามโตยามใบข้าพเจ้าจะไหว้พระพุทธสุดลูกใจการอตังไว้แทรูโพข้าพเจ้าขอพระเกียรติเกียรติบรรจงเหมือนเงาพระองค์ลงมาทางการข้าพเจ้าจะไหว้พระโลกธาตุที่ท่านอนุญาตไว้สัตการสัจมีงามมีถูกประการงามจากเพชรพระพุทธเจ้าไหว้พระพุทธบาทที่ท่านอนุญาตไปทำการโดยตัวตาบุญน้อยเกิดมาไม่ทันพบจากพระธรรมขันธ์แปดสี่สี่พัน
ไม่รู้มาอย่างไง คล่องเลย หลวงพ่อ ไม่รู้พระจริงพระปลอมมา
ทางลงงานการ น้อยของเจ้าที่ท่านเข้าสู่พระนิพพาน
ฟังหูไว้หูนะครับ
วันอังคารเพ็ญเดือนหกปีมาเสงเวชจะตกยกเข้าสู่พระนิพพาน อุตรา แม้เกิดมาเป็นมนุษย์ขอให้พบพระศาสนามุ่งปรารถนาขอให้สำเร็จเข้าสู่พระนิพพานนิพพานะปัจจโยโหตุ
เดี๋ยวนะครับ มีจะมีอะไรต่อไปไหม เทศ แล้วก็ไปเลย <laughs> พระจริงพระปลอมไม่แน่ใจครับ <laughs> เดี๋ยวดูต่อ อันนี้เป็นวัดพระนอนนะที่ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยดังนะฮะ ก็ร่องรอยพระ น่าจะเป็นของเก่าอยู่ครับ มีร่องรอยการทำเสาอะไรนี้เป็นมณฑปไว้แต่สมัยก่อน เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาดูข้างใน ก็เป็นวัดใหญ่อีกวัดหนึ่ง แถวนี้ก็มีวัดหลายวัดเนี่ยเป็นกำแพงแดนกันหมดทุกวัดเลย เนี่ย เจดีย์ก็เด่นนะ นักท่องเที่ยวต่างชาติมา ด้านหลังก็ปั้นไว้ประมาณนี้ น่าจะเป็นของเก่าสมัยอยุธยานั่นแหละครับ นี่ก็เสมา ฐานเสา เจดีย์ อันนี้เป็นอุโบสถนะครับ ก็แปลกที่วัดนี้เจดีย์ไปอยู่ทางด้านตะวันออก ในหน้าก็น่าจะเป็น เพราะทำเลที่ตั้งทางด้านหลังผมเป็นแม่น้ำนะครับ ตั้งอยู่ด้านตะวันตกของพระปรางประธาน อาคาร เอา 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 ปัจจุบันเหลืออยู่เพียงส่วนต่างฐานรากบริเวณโดยรอบปรากฏ เสมาหินชนวนที่มีลักษณะแบบสมัยอยุธยาตอนต้น ตั้งอยู่หกทิศนี่เนี่ยครับ ของเก่าโบราณเลยจริงๆ ถ้าเขาไม่ลักขโมยไปก็เหลือให้เราเห็นอยู่ประมาณนี้ เป็นวัดเก่า อีกวัดหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็เรียงรายกันอยู่นี่ก็มีอีกหลายวัด ตั้งอยู่ใกล้ๆกัน ที่เห็นรถเยอะๆทางโน้นเป็นโรงเรียนนะครับ ผู้ปกครองมารอรับนักเรียน ทางด้านโน้น นี่ครับสำหรับนักท่องเที่ยว ก็ ถ้าคนสนใจประวัติศาสตร์ มันก็อีกในแง่มุมหนึ่งครับ บางคนเขาก็ไม่ได้ชอบทางนี้ ก็ลองมโนภาพถ้าถ้าไม่โดนเผาไม่โดนทำลายครับก็ยังจะเหลือ ให้เราชม ความสมบูรณ์มียุคหนึ่งอยุธยานี้ก็น่าจะเป็นเมืองร้างนะครับเพราะว่า ตอนพม่าเข้า คุมนั้นไม่น่าจะมีคนได้อยู่ในเมืองเพราะว่าอยู่ในเมืองเขาเกณฑ์หนีไปหมดนะครับ ก็น่าจะโดนทิ้งร้างอยู่ก่อนที่จะมีคนกลับเข้ามาอยู่ใหม่ เพราะสิ่งปลูกสร้างที่เห็นก็เหลือแต่ก้อนอิฐที่ไฟไหม้ไม่ได้ ส่วน ต้นไม้หรือที่อยู่อาศัยก็น่าจะโดนเผาโดนทำลาย วัดนี้ก็อยู่ในเขตเมืองนะครับ อยู่ในคูคลองคันกั้นน้ำ ไม่ได้อยู่นอกเขตเมือง แต่อยู่ทางด้านทิศตะวันตก ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำ คลองคลองน่าจะเป็นคลองคลองลพบุรีหรือคลองอะไรที่แยก มาจาก ที่เป็นคันคูเมืองธรรมชาติ ที่จริงผมก็ตามหาพระนอนนี่แหละครับผม ผมก็เพิ่งจะเห็นผมเคยเห็นเมื่อ ครั้งมาเที่ยวอยุธยาครั้งก่อนเหมือนเหมือนผมเคยเห็นแต่ว่า ผมลืมตำแหน่งขับไปขับมาเจอ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวัดชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคลผมเคยไปแล้วนะครับ แต่วัดนั้นมันมีความสำคัญ ทางประวัติศาสตร์อยู่เยอะค่อนข้างเยอะพอสมควรเป็นวัด <laughs> จะว่าเป็นวัดการเมืองเลยก็ว่าได้ เป็นวัดที่ ขุนวรวงศาเคยไปเสี่ยงเทียน ก่อน เที่ยงเทียนอธิษฐาน และต่อมาก็ มีพระศรีสุริโยไทยกับ หลวงวรเชษฐ์หรืออะไรนี่แหละครับก็คือพระมหาธรรมราชาก่อนที่จะบรรณาศักดิ์เป็นพระมหาธรรมราชา ก็ไปเสี่ยงเทียนให้กับพระเทียนราชา ว่า จะเป็นกษัตริย์อะไรได้ไหมพระเทียนราชาตอนนั้นหนีภัยบวชไปอยู่ที่วัดประดิษฐารามหรืออะไรประมาณนั้น ถ้าในประวัติศาสตร์ ปรากฏว่าการเสี่ยงเทียนนั้นสำเร็จก็ทำการปฏิวัติ สำเร็จครับ ก็ ยึดอำนาจคืนจาก ท้าวศรีสุดาจันทร์กับ หลวงวรวงศาได้ สมัยอยุธยานั้น การล้างอำนาจก็คือการล้มล้าง ล้างโคตรกันเลยเจ็ดชั่วโคตรประมาณนั้น ถ้าอยากรอดก็ต้องหนีบวช ช่วง พระเทียนราชา กลับมาครองราชย์ได้ก็คือ เป็นพระมหา จักรพรรดิ แล้วก็ นั่นแหละครับไป พระ พระสินศรีก็โดน กักขังที่วัดธรรมิการามถ้าในประวัติ ก็ โอ้โหผมผมเสียดายนะเนี่ยถ้ามันไม่โดนเผาถ้าปล่อยไว้ตามสภาพนะ คือถึงมันมันชำรุดทรุดโทรมมันก็ยังจะน่ารักษาได้ผมเห็น เห็นวัด พระหน้าพระเมรุนั้นแล้วเสียดายมาก นั่นก็ยังเขายังบูรณะ ยังรักษายังใหม่ยังเป็นโบสถ์ยังเป็นเสาอะไรให้เราเห็นอยู่เลย เนี่ยใหญ่กว่าวัด พระเมรุเยอะเลยหลายวัดเนี่ย ผมก็ยังว่าแหละมันล้อมล้อมกรุงศรีอยู่รอบกรุงเขาบอกว่า ถ้าอ่านในประวัติก็ ยี่สิบเจ็ด จุดคือ เอาง่ายๆยี่สิบเจ็ดวัดที่มันไปตั้งฐาน ล้อมรอบกรุงศรีด้านนอกอยู่นั้นก็ใช้ปืนยิงเข้ามา ในกรุงศรีความ ถ้าแต่ถ้าดูตามหลักมันก็ไม่ได้ใหญ่ๆนะครับ ในเขตเมืองกรุงศรีแต่สำหรับคนสมัยนั้นเขาก็น่าจะใหญ่ของเขาละมั้งครับ คิดดูการเอาคนเข้ามาอยู่ใน ในในขอบเขตเมืองหลวงทั้งอาหารทั้งเสบียง การอยู่ก็คือน่าจะปลูกเป็นบ้านไม้ รั้ว ไม้อะไรประมาณนั้นน่าจะติดกันไปเลยเพราะว่าคนน่าจะอยู่แน่นเพราะว่าหนีภัยสงครามเข้าเมือง การที่เขาล้อมแล้วก็ยิงปืนใหญ่เข้ามา การ เกิดเพลิงไหม้มันก็น่าจะ ก็น่าจะ เป็นคือลุกลามไปหมดเอาไม่ต้องตอนเสียกรุงพม่าครั้งที่สองก็ได้ครับ ตอนท้าวศรีสุดาจันทร์นี้ ถ้าตามประวัติก็เหมือนกับว่าวาง วางแผนวางเพลิงให้ด้วยนะครับ ว่าเกิดเพลิงไหม้ธรรมชาติไม่ใช่เพื่อจะให้ ให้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 พระมหาประหลาดก็คือพระเทียนราชานั่นแหละครับ ยกกองทหารเพื่อไปดับเพลิงตัวเองก็ทำรัฐประหารเหมือน เหมือนกับสำเร็จด้วย ยังไงก็ประเทศไทยก็อยู่ในรูปแบบ การปกครองที่มีพระมหากษัตริย์ ปกครองมาตั้งแต่ โบราณนะ จะว่าไปสมัยนี้ ก็ ความสำคัญของพระมหากษัตริย์ไม่ได้สู้รบจับดาบแต่ว่าถ้าย้อนไปดูรัชกาลที่เก้าอะ ไม่ได้จับปืนรบหรอกครับ แต่รบกับความยากจน ของประชาชนนะ ก็ช่วย ทุกโครงการที่เห็นออกมาเยอะๆแยะโครงการที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทำ ก็คือก็คือทำงานนะครับ สมัยก่อนนะก็ ต้องออกรบสมัยนี้ก็รบอีกแบบหนึ่ง ก็ทำไม่ได้หยุดเหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของคนนะครับ บางคนเขาก็มองออกมาแบบใหม่ แต่ผมก็ ว่า แบบเดิมมันก็ไม่ได้เสียหายเขาก็ไม่ได้มาทำมาห้ามอะไรเรา เหมือน พูดจะไปโยงประเด็นการเมืองละแล้วแต่มุมมองของคน อันนี้ก็คือ วัด ลืมชื่ออีกแล้วโลกะ ยาธารามมันเป็นวัดพระนอน เดี๋ยวนะครับ ผมจะให้ดู <laughs> ชื่อวัดใหม่ผมลืม วัดโลกยสุธาครับ ไม่มีคำว่าโลกเลย โลกยสุธา โบราณเลย เป็นปูนปั้นโบราณถ้ามันไหม้ไฟไปได้มันก็คงไหม้ไปตาม แต่อันนี้มันนอนราบกับพื้นมันก็เลยไม่พังลงมาเพื่อนๆเข้ามาก็ ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว